เจ้าบ่าวเชิญครับ ตรงนี้ตรงนี้ รอตรงนี้เจ้าบ่าว เลย บอกกันเลย
ซองละซอง
เดี๋ยวเอาเอา
ใช้ได้เนี่ยว่าบัสเร็วจงเนาะ ว่าจะเป็นเจ้าบ่าวอยู่เนี่ย
เออ เออของขาวเอาของขาวอีกครั้งอีกครั้ง
ไม่ต้องใส่ก็ได้
นก นก ตัวตัวที่ลูก
เดี๋ยวจะหล่น
เออไม่ร้อนไม่ร้อนเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวอ้าวอ้าวสอง
ฮะ
เอาสอง
สองใช่ไหม สอง สอง เอ้าก็สองไง
อ่าเห็นไหม
อ่ะ ผมไม่ได้เจ้าบ่าวนะครับ ไม่ใช่เจ้าบ่าว เหรออุ้ยตายจริงขึ้นลิฟต์จะไม่เสียเลย
โอ้ไม่ได้เลยบ้านนอกนี่ขึ้นบันไดไม่ได้เสียตังค์แน่นอน
อันนี้ประตูอะไรครับ
ประตูเงิน
ประตูเงินค่ะ
ประตูเงิน แล้วมากั้นทำไมอ่ะ
อ้าวก็ต้องมีเงินจะขึ้นหรือเปล่าล่ะคะ
ฮะ
จะขึ้นไปหรือเปล่าล่ะคะ
ผมว่าจะขึ้นผมรอดก็ได้
เหลไว้แล้ว
ประตูเงินนะ
เหลไว้แล้ว
ดีค่ะ
เหรอเอาอย่างนี้นะเอาเอาเอาอย่างนี้
นี่นี่นี่กะจองตั้งแต่กรุงเทพ
ให้พร ให้พรเจ้าบ่าวหน่อยสิ
พี่ขวัญเราเรารู้จักกันมันต้องแบบว่าเดี๋ยว
มาจากกรุงเทพเลยนะเนี่ย
งั้นยิ่งหนักจะเพิ่มนะ
พูดมากเดี๋ยวจะเพิ่มให้ให้
เราเราคนกันเองนี่ต้องหนักๆหน่อยนะ
เดี๋ยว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 ให้พรเจ้าบ่าวก่อน
ค่ะได้
เอาให้ได้ให้สิ ให้เดี๋ยวเดี๋ยวให้พรก่อน เดี๋ยวดิเดี๋ยวเดี๋ยวต้องให้ก่อนแล้วขึ้น
มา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 
อ้าวอ้าว
เป็นสุขนะลูกนี้ผู้หญิงก็บ้านง่าย ลูกชายอย่าดื้ออย่าซนลูกหลาน
โอ้ยอย่าดื้ออย่าซนน่ะ
กูจะอุ้มลงไปเลยในระหว่างเลย
สาธุสาธุเอาเอาแจกเลยแจกเลยแจกเลยให้คนละซองก็พอแล้ว
ได้ได้ได้
อ่ะ
อ่าอืม อืมเฮ้ย แม่ยายอยู่นี่นะลูก
ให้พร
แม่ยายอยู่นี่ลูก
ประตูนี้น่ากลัว
อย่างนี้สิ
แม่ อยากจะไปหาเจ้าสาวถึงก็จะปีนกำแพงอ่ะ
โอ้
เอออย่างนี้จะกั้นอยู่ไหมเนี่ย
ใจร้อนใจร้อน
โอ้โห